สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เกมเพลย์ EMRE YILMAZ เจอกับ MSDOSSARY ในรายการ FC Pro Open Global Qualifier รอบ Swiss Stage นะสำหรับกฎของรอบนี้เอาจริงๆมันมีให้แข่งทั้งหมด 5 เกม แล้วก็ทั้ง 2 คนเนี่ยแพ้มาแล้ว 2 ชนะมาแล้ว 2 เพราะฉะนั้นเกมนี้คือเกมตัดสินว่าใครจะเข้ารอบ แต่อันดับแรกเนี่ยเรามาดูกันที่draft ของ EMRE YILMAZ กันก่อน เอมเล่เนี่ยจะเล่นแผน 4-4-1-1 จัดทีมก็ประมาณนี้เลย คือสำหรับการอธิบาย draft เนี่ยผมคิดว่าผมจะอธิบายแบบแป๊บเดียวจบเลยแล้วกันสำหรับกองหน้าเนี่ยเอมเล่เลือกมาเป็นคาวเดียปีหน้าตัวใหม่ ผมคิดว่าตัวใหม่เทียบกับตัวทองเนี่ยต่างกันไม่เยอะแต่ว่าจะมีในเรื่องของพวกลูกดื้อเนี่ยที่ดูดีขึ้นแล้วก็เรื่องของ AI นิดนึงคือผมคิดว่าปีหน้าตัวเนี้ยถ้าจะ draft มานะต้องดูองค์ประกอบทีมโดยรวมว่าผ่านหรือยังและเหลืองบประมาณเท่าไหร่ถ้าเหลืองบประมาณแบบล้านกว่าๆเนี่ยผมคิดว่าจัดปีหน้าตัวนี้ก็ได้ ส่วนปีกซ้ายกับปีกขวาเนี่ยปีกซ้ายจะเป็นเอ็มบัปเป้ปีกขวาเนโควิลเลียมเหมือนเดิมเลยเน้นเกมสวนกลับถ้า 2 ตัวนี้หลุดเดี่ยวไปยาวๆ ส่วน CM ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะเป็นไลเนอร์กับเดยองก็แน่นอนติกิตาก้า plus เนี่ยสำคัญมากๆสำหรับ CM แล้วก็ CAM เนี่ยจะเป็นบอลมาติบอลมาติที่ 1 เลยสำหรับพวก CAM ส่วนแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาเนี่ยเอมิเล่จะ draft มาเป็นนูโน่เบนเดสกับฮาคิมีผมคิดว่า 2 ตัวนี้จริงๆนะมันคือ top pick ของพวก left back กับ right back จริงๆ มากันที่ CB นะสำหรับ CB ตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นคีเอลินีผมคิดว่าตรง booster ทองเนี่ยถ้าใครใช้ Advanced Defending เก่งๆนะตัวนี้เก็บเรียบ ส่วน AI คีเอลินีเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนผ่านอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับมาควินยอสตัวขวาเนี่ยที่ pick มาผมคิดว่าแทบจะเป็น top pick ตัวการ์ดทองเลยเพราะว่ามาควินยอสมี Intercept และ Intercept มันขึ้นบ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่หลายๆคนเนี่ย pick มาควินยอสมาส่วน goalkeeper เนี่ยจะเป็นคาซิยาสผมคิดว่าเอามากันโลดีเวนโดยเฉพาะ คือถึงแม้ว่าคาซิยาสเนี่ยพวก reach จะไม่ดีนะแต่ผมคิดว่าการที่เซฟด้วยขาแล้วเซฟโลดีเวนได้บ่อยๆ ซึ่งเป็นอาวุธหลักของนักแข่งตอนนี้ผมคิดว่ายิ่งกันได้เยอะยิ่งดี แล้วต่อไปเนี่ยเรามาดูdraft ของ MS Dosari กันบ้างสำหรับ MS Dosari เนี่ยจะ draft แผนมาเป็น 4-5-1 แล้วก็ปีหน้าเนี่ยที่ใช้เป็นตัวทองเพราะว่า MS Dosari จะเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวสำรองตัวแก้เกมด้วยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูจะมีปูติยาสเลเอาตัวใหม่แล้วก็นูโน่เมนเดสอะไรพวกนี้ลอตแมนผมคิดว่าการทุ่มตังค์เยอะๆกับตัวสำรองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันสามารถทดแทนตัวจริงได้แบบสมบูรณ์ ส่วนปีกซ้ายเนี่ยแน่นอนเอ็มบัปเป้ปีกขวาลอเรนเจมแต่ผมจะเน้นย้ำว่าสำหรับตัว MS Dosari เนี่ยจะค่อนข้าง draft ตัวที่มีความแบบเล่นง่ายด้วย อย่างเช่นเนี่ยหนึ่งเลยวิตินยา2เนี่ยลอเรนเจมเพราะว่า 2 ตัวนี้หรือว่ารวมบอลมาติด้วยก็ได้อะเอาไว้พวกแก้ pace ใช้ left stick มันค่อนข้างจะแบบทำให้เสียบอลยาก ส่วน CM ทั้ง 3 ตัวเนี่ยตัวซ้ายแน่นอนไลเนอร์แล้วก็ตัวกลางเนี่ยที่เป็นวิตินยาแทนตัวเดยอง เพราะว่าผมคิดว่าหลักๆเนี่ยเอาไว้แก้ pace เอาไว้ control sprint แล้วก็ 2 ตัวเนี้ยผมคิดว่าถ้าผมเลือกนะผมก็แอบชอบวิตินยามากกว่าถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะเลือกเดยอง ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่แบ็กซ้ายกันบ้างนะแบ็กซ้ายจะเลือกมาเป็นไตโอเฮอร์นันเดสตรงนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยซีเรื่องลิงก์หรอกเพราะว่าทีมชาติฝรั่งเศสด้วยแล้วก็ลิงก์โดยรวมเนี่ยผมคิดว่า 2 ก็พอแล้วสำหรับไตโอ แน่นอนในเรื่องของ AI อะไรต่างๆเนี่ยไตโอถามว่าไว้ใจได้อยู่ไหมก็ยังไว้ใจได้เหมือนเดิม ส่วน CB ทั้ง 2 ตัวเนี่ยตัวซ้ายแน่นอนมาควินยอตอีกแล้ว แล้วก็ตัวขวาเนี่ยเฟอร์ดินันด์เฟอร์ดินันด์เนี่ยเป็นตัวที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ดักข้างหน้าดีมี anticipate ทอง ผมคิดว่าเฟอร์ดินันด์ก็เป็นตัวที่สมควรจะ pick มาสำหรับตัวไอคอน ส่วนแบ็คขวากับโกเนี่ยแบ็คขวาก็ฟาเวอร์เดเหมือนกันเลยเพราะว่าตัวฟาเวอร์เดถ้าไม่เลือกฮาคิมี่เนี่ยก็มีแค่ choice นี้แหละที่นักแข่งค่อนข้างจะเลือกกันเยอะ ส่วนโกเนี่ยจะมีพวกแบบว่าคาซิยาสมีพวกบุฟฟอนเนี่ยที่เป็นไอคอนที่ค่อนข้างจะแบบเลือกกันเยอะมากๆ ส่วน gameplay ของทั้งสองคนเนี่ยจะดุเดือดขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวรอชมได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 26 แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ 15 Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมไปด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC 26 ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูจังหวะแรกกันประตูไหนไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมพยายามจะไม่ค่อย replay ให้มัน flow ไปนะ จังหวะนี้เนี่ยมาเริ่มมาที่นิโควิลเลียมเนี่ยพยายามแบบบอล low แล้ว double tap pass คู่ combo กับตัว first time shot combo นี้ผมบอกได้เลยว่ามันโกงมากๆ เพราะว่าลูก first time shot ยิงจังหวะเดียวเนี่ยมันค่อนข้างแรงมีผลมันหวังผลได้อะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบฝึกไม่ยากด้วยเนี่ยให้ดูบอล low เสร็จกด x 2ทีส่งให้กระดกบอลฟึบแล้วก็ซัดทีเดียวเข้าไปเลยผมคิดว่าเทคนิคเนี้ยเอาไปใช้ได้ง่ายๆเลยไม่ต้องฝึกเยอะ แล้วก็ประตูต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาดูเอเมเล่จังหวะต่อไปเลยได้จาก kick off เนี่ย reset มาออกมาที่ขวา เราเล่นเจมอันนี้จังหวะ MS Dosari เนี่ย reset เสร็จเล่นตาม pattern แล้วก็ left stick ปีหน้าเนี่ยอันนี้ก็เอาจริงความโกงปีหน้าในกรอบอะคือถ้าใครสวิตตัวไวแค่ไหนบางทีมีสิทธิ์ไม่ทันเยอะเนี่ยความโกงปีหน้าตรงนี้เลย ส่วนช็อตต่อไปเนี่ยมาดูเกมสวนกับ MS Dosari ให้ตั้งใจดู2 2 3 ลูกเนี่ยให้ตั้งใจดูเลยเนี่ยเวลาขึ้นเกมอะถ้าตันก็ไม่ต้องรีบเนี่ยจ่ายไปเรื่อยๆ แล้วให้ดูจังหวะนี้นะ เห็นจังหวะ trigger ตัวบนปะแอบ trigger ไปเนี่ยอันนี้ฉลาดมากเลย พอ trigger ไปแล้วเชื่อมติดเนี่ยกลายเป็นว่าเอเมเล่กันดีแค่ไหนกันไม่ได้เพราะว่า timing incisive ถ้ามัน perfect มันกันยากมากๆ เดี๋ยวให้ดูใหม่เนี่ยเอาใหม่เดี๋ยวผมย้อนเองเนี่ยจังหวะเนี้ยเวลาขึ้นเกมไม่ต้องรีบมาก แต่ให้ดูจังหวะนี้เห็นปะเอเมเล่โดน trigger เอเมโดซารีเนี่ย trigger ตัวนี้ไปแล้ว พอ trigger เนี่ยพยายามโฟกัสตรงนี้ต่อหาทางออกให้ตัวนี้ให้ได้ เดี๋ยวให้ดูวิธีเชื่อมเนี่ยหาทางออกให้ได้ เราจะเล่นตรงกลางรอชะลอจังหวะไว้เนี่ยเห็นปะแล้ว first time through ball ดูดิ ตัดลายเป๊ะเลยเว้ย โกงมากอะลูกอย่างนี้โกงมากแล้วเอเมโดซารีใช้ได้ดี ผมคิดว่าอันเนี้ยคือ meta ที่ต้องฝึกจริงๆเว้ย มันฝึกได้ดีมากๆ counter attack ตรงเนี้ย ส่วนจังหวะนี้ก็เหมือนเดิมเลย โดนตัดบอลเสร็จเกิดอะไรขึ้น trigger ตัวบนดูนะ ไปแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมรอบนี้เอเมเล่มันได้บทเรียนเลยเว้ย ดูดิสวิตไปตาม แล้ว MS Dosari สับหลอกลงล่างแทน เนี่ย อันนี้คือการความหลากหลายในการเข้าทำอ่ะ มันทำให้โอเค อีกฝั่งเหมือนจะจับทางได้แต่จับไม่ได้ มาย้อนดูอีกรอบ อ่ะ ตัดบอลได้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวดูทีละช็อตเลย มันมาเหมือนเดิมเลยเว้ยดูดิ มาเหมือนเดิมเลย พยายาม trigger ตัวนี้เห็นปะ trigger เพื่อหาจังหวะเชื่อมตัวนี้ใหม่ แต่ พอเอเมเล่รู้ทันเนี่ย ก็พยายามหาทางออกแก้อะเห็นชัดเลยเอเมเล่วิ่งไปดักลายวิ่งแหละ แต่พอเป็นอย่างเงี้ย ดูโดซารี่ดิ เปลี่ยนใจรีบ trigger ตัวล่าง แล้ว incisive ตรงเนี้ยเอเมเล่ทันไม่ทันไม่รู้อะคือถ้ามัน perfect มันไปแล้วอะ มันจะคิดล่วงหน้าอะไรมันค่อนข้างยากอะอันนี้คือต้องชื่นชมเอเมโดซารี่เลยเป็นคนที่อัจฉริยะและ meta ครบเครื่องมากๆ มากันที่ช็อตต่อไปก็เนี่ยพอรับมือเกมเกมรุกเอเมเล่เสร็จเหมือนเดิมเลย คืออันเนี้ย key 451เนี่ยพยายามเน้น build up เนี่ยถ้าเรา build up perfect เนี่ย มันไม่มีใครเอาอยู่เลยเว้ยดูดิเชื่อเหมือนเดิม อันเนี้ยเอเมเล่ถึงไปการเร็วแค่ไหนแต่ว่าอันเนี้ย key 451เนี่ยถ้าใครอยากเล่นเป็นเล่นโกงๆเนี่ยพยายามทำแบบ 2-3 ลูกที่โดซารี่ทำอะทำให้ได้เว้ยเดี๋ยวย้อนดูอีกรอบ อันนี้คือ key 451 เลย ถ้าใครเล่นไม่เป็นตอนเนี้ยไปฝึกจังหวะพวกนี้เนี่ยเชื่อมเกมเสร็จ trigger ฝากชิง 1 2 เสร็จเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดู trigger ตัวนี้ไปแล้ว พอ trigger ตัวนี้เสร็จก็ต้องหาทางออกให้ตัวนี้ พยายามอย่า trigger แบบว่าไปเรื่อยอะนึกออกปะอย่างน้อยต้อง trigger แบบต้องมีทางออกให้มันเสมอ มันถึงจะโกงไป451เคาน์เตอร์เนี่ยอันนี้คือ key 451 เลยเนี่ยพอปีหน้ามี incisive โอ้โหเนี่ยกองหน้าต้องมี incisive อันนี้สำคัญเห็นปะ ที่ผมให้ความสำคัญกองหน้าที่มี incisive เพราะแบบนี้เลย ส่วนช็อตนี้ก็แทบจะเหมือนเดิมเลยโดซารี่เนี่ยตัดบอลได้เน้นเคาน์เตอร์ก่อน อันดับแรกเน้นเคาน์เตอร์ ถ้าเคาน์เตอร์ไม่ได้กลับไปที่ pattern เนี่ยสมมติตรงเนี้ยเคาน์เตอร์ได้ไม่ flow มาก ตัดบอลได้ โอเค พยายามหาจังหวะเล่นคืน เนี่ยเอดูดูเอเมเล่ก็พยายามจะเล่น move เดิมแต่เล่น 4-4-1-1 อันนี้จบไม่ได้อะโดซารี่มาอีกรอบโฟกัสที่เคาน์เตอร์ก่อน อันดับแรก โฟกัสที่เคาน์เตอร์ก่อน 4-5-1 ต้องโฟกัสเคาน์เตอร์ แต่ถ้าเคาน์เตอร์ไม่ได้กลับไปที่ pattern แล้วดูนะ เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆต่อ เพราะอันนี้มันไม่ flow แล้วเว้ยเคาน์เตอร์ไม่ flow แล้วเกิดอะไรขึ้น เรามาโฟกัสที่การเอาปีกดันไลน์กลับเข้ามาที่ CM แล้วตาม pattern อันนี้ก็คือ 451 ถ้า build up ไม่ได้กลับมาที่ pattern เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยอันแต่จังหวะขึ้นเกมใหม่เลย เนี่ย build up แกะไปอะมันไม่ flow แล้ว มันก็ต้องเล่นตามจังหวะตามตัวว่างไปก่อน เนี่ยลงล่างอะไปเรื่อยๆหาตัวเชื่อมมีตัวล่างวิ่งก็ให้ตัวล่าง อันนี้ดึงหนีลงมาตัวล่างแล้ว อ่ะเนี่ยอันนี้คือ key หลักเลย พยายามเอาปีกเนี่ยกระชากลากเลยไปประมาณตรงนี้ก่อนก็ได้ เพื่อเพิ่มความ aggressive ตัว CM แล้วตรงนี้ก็จะมีพวก deep lying พวก playmaker บางทีก็มารับเนี่ยเห็นปะแล้วรีบจ่ายเข้าไปฟึบยิงจังหวะเดียว first time shot อีกแล้วเห็นปะพยายามใช้ first time shot บ่อยๆ อย่าไปจับแล้วยิง ถ้าใช้ first time shot แบบคล่องๆเนี่ยผมคิดว่าเอาไม่อยู่จริงๆอ่ะลูกมันแบบ effective มากเลย ตัดกลับมาที่คู่นี้อีกทีเอเมเล่ยิง 2 ลูกแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้ต้องชื่นชมนะผมคิดว่าการเล่นบอลมาติควรเน้นแบบเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้ไปเรื่อยๆ แล้วใช้ passing ไปเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ลูกนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยใช้บอลมาติโฮบอลไว้จ่ายฟึบเข้ามายิงโอ้โห และจังหวะนี้เนี่ยเวลาขึ้นเกมเนี่ยเราเลี้ยงจี้ control sprint ไปก่อนก็ได้ แล้วมองซ้ายมองขวา trigger ไปเล่นตามจังหวะ อันนี้ต้องชื่นชมนะผมคิดว่า 2 ลูกนี้ได้จากการเล่นตามจังหวะล้วนๆเลย แต่เกมนี้ผมมองว่าโคตรเดือดเลยอะเพราะว่าเอเมโดซารี่นำไป 5-1 แล้วแป๊บเดียวเนี่ย พอท่านี้คือแบบ มัน comeback กันง่ายเว้ย เดี๋ยวให้ดูลูกนี้เนี่ยจ่ายตาม pattern เรื่อยๆเลย เนี่ย อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผมขอเรียกว่าแบบว่า ถ้าไม่อยากกลับไป reset เนี่ย แต่กล้าเล่นช่องข้างในอะ reward มันได้ดีมากกว่าการที่ออกไป reset แต่ว่ายังไง reset เนี่ยมันชัวร์กว่าให้ดู เนี่ยปกติอะเวลาผมเล่นผมจะสอนให้หาตัว reset ซึ่งเป็นตัวเนี้ยออกมา reset แล้วค่อยทิมเข้าในให้ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ extra pass มาตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเรากล้าเล่นช่องข้างในเนี่ยผมคิดว่าโอเคหนึ่งเลยความ flow มันมีแน่ แล้วก็ reward ที่ได้มันคุ้มมากกว่าเนี่ย เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยิงเห็นปะเนี่ยถ้าเราไม่ออกมา reset แล้วเรากล้าเล่นเนี่ยถ้าเราเห็นช่องล่วงหน้าเนี่ยตาม pattern ได้เลย โอ้โห มาตอนนี้สกอร์ 5-4 แล้วอะคือเอเมเล่เอาโมเมนตัมกลับมาแล้วจากโดน 5-1 ตอนนี้ไล่มาเหลือลูกเดียว แต่ key หลักๆนะถ้าโดซารี่อะเป็นผมก็ต้อง ห่าง 2 ลูกให้ได้ไว้ก่อนเนี่ย ก็เล่นตามช่องไปเรื่อยๆ เอาฉีกลงล่างเล่นเองเลย แล้วก็มองหาตัวโล่งไปเนี่ย R1x ยัดได้ลุ้นมุดเข้ามา มุดไม่ได้เกิดอะไรขึ้น อันนี้พลาดได้แหละ เพราะว่าเอเมเล่เนี่ยไปฝืนเล่นจังหวะเคาน์เตอร์ตรงกลางไวไปหน่อย พยายามจริงๆ จังหวะนี้ไม่ต้องรีบเล่นก็ได้แบบหมุนออกมา reset ใหม่แต่ว่าเนี่ยถ้าเรารีบเล่นแล้วพลาดเนี่ยก็โดนทำโทษได้ จังหวะนี้ตัดมาก็โอเคสกอร์ 6-5 แล้วมีสกอร์แต่ว่าไม่ได้ฉายแต่มาดู replay ว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง จังหวะนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเล่นตามช่องแหละเนี่ยยิ่งช่องแคบผมคิดว่าเอเมเล่เล่นช่องแคบดีเห็นปะจังหวะนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าการเล่นช่องแคบมันก็สมควรได้จริงๆ ถ้าทุกอย่างมันเป๊ะแล้วอะ ส่วนช็อตนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้สำคัญมากนะการ counter attack เนี่ยเวลาโดซารี่เล่นเคาน์เตอร์เนี่ยโคตรน่ากลัวเลย จังหวะนี้มันเสียจากเตะมุมเว้ยมันเลยเป็นช่องโหว่ขนาดเนี้ยแล้วมาดูการเล่นเกมรับเอเมเล่นะ ดักลายดักลายยิงดักลายส่งไว้ จนเขาโลก แต่จริงๆอ่ะผมมองว่าโดซารี่เนี่ยอ่ะย้อนดูใหม่โดซารี่เนี่ยตัดสินใจช้าด้วยแหละจริงๆอ่ะ เสียดายมากเลยเว้ยช็อตเนี้ยคือเนี่ยหลุดมาแล้วอ่ะจริงๆยิงเลยก็ได้เว้ยแต่พอไปโฮจังหวะเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ยดูเอเมเล่ดิสวิตตัวเนี่ยโกอยู่เสาตรงเนี้ยก็ปิดช่องนี้ไปแล้วนึกออกปะแล้วก็ตัวเนี้ยต้องดักลายจ่ายที่จะไปจ่ายตัวเนี้ยนึกออกปะดักลายจ่ายให้ได้ ดักลายจ่ายดักลายยิงไว้ก่อนเนี่ยพยายามทำสลับสลับกัน แล้วต้องชมความนิ่งนะ นี่ได้เพราะความนิ่งล้วนๆเลย เป็นคนอื่นนะ panic ตัวไหลฟึบฟับฟึบฟับไปแล้วตอนนี้เอเมเล่คือนิ่งมากแล้วก็แก้ไขสถานการณ์1ต่อ1ได้ดีมากๆโหแล้วตอนนี้สกอร์ 6-5 เนี่ยมาได้ทุ่ม เอเมเล่สมมติเล่น 4-4-1-1 แล้วตันเนี่ยอันนี้เวลามันเคาน์เตอร์ได้ไม่ flow เนี่ยเอเมเล่ต้องชื่นชมนะแกะตรงกลางเลี้ยงจี้ตรงกลางแล้วจ่ายตามช่องดีนี่ชูเกอร์ตัวบนอ้าวสับหลอกลงตัวล่างอันนี้ต้องชมว่ะ โอ้โหช็อตนี้เอเมเล่เหนือชั้นมากเลยเว้ยเป็นจังหวะ basic ที่ใช้ได้คุ้มเนี่ยจี้ตรงกลางไปเนี่ยถ้ามันเคาน์เตอร์ไม่ flow พยายามจี้ตรงกลางไปเลยกล้าเล่นตรงกลางแต่ต้องครองบอลดีๆนะและตรงเนี้ยพอเอเมเล่เนี่ย trigger ตัวนี้ไปอ่ะมันทำให้เดี๋ยวให้ดู มันทำให้โดซารี่เนี่ยต้องไปปิดแล้วเห็นปะ เห็นปะพอไปปิดเสร็จโดนตัวล่างวิ่งมาโอ้โห เน่งๆเลยว่ะเดี๋ยวย้อนดูอีกนิดนึง เนี่ยให้ดูใหม่ โดซารี่เนี่ยโหดูดิไปลุม2ตัวปิดตรงเนี้ยซึ่งระแวงชัดเจนเว้ยแล้วพอเอเมเล่ไม่เล่นช่องเนี้ยกลายเป็นว่าช่องล่างดูดิ flow เลยอะ flow ไปเลยอะ เนี่ยสับหลอกลงล่างแทนเรียบร้อยว่ะอันนี้ลูกแบบนี้ต้องแบบชื่นชมจิตวิทยาด้วยอะ ส่วนช็อตนี้เนี่ยน่าจะเป็นไฮไลท์ป่ะถ้าจำไม่ผิดไม่น่าใช่มาดูนาที 96 และต่อเวลาเกิดอะไรขึ้นเอเมเล่ได้บอลเล่นตามช่องเล่นช่องแคบเนี่ยโคตรเก่งเลยอะดูดิ เอเมเล่เล่นช่องแคบได้เก่งมากแล้วเนี่ยการใช้ control sprint การรู้จัก limit ตัวปีหน้าเนี่ยการที่เรารู้ limit ตัวนักเตะที่เรา draft มาเนี่ยดูดิใช้ความคล่องตัว left stick player lock เปิดช่องในการ โคตรเหนือชั้นย้อนดูใหม่ ย้อนดูใหม่ย้อนดูใหม่เนี่ยการที่เรารู้ limit ตัวปีหน้าว่าเลยได้ประมาณไหนเนี่ยอันนี้คือทำให้เล่นช่องแคบเจอ press เราก็แก้ได้ให้ดูเนี่ยปีหน้าโดนลุมแล้วเกิดอะไรขึ้นมุดมาไม่ได้วนออกวนออกเสร็จหักเข้ามาใหม่ใช่ไหมโอ้โหดูดิโคตร flow อะแล้วจังหวะนี้ดูดิคือเวลาเอเมเล่ player lock อะจริงๆตัวมันต้องยืนติดตรงนี้เว้ยซึ่งโอกาสโดนลายจ่ายโดนไอโดซารี่ดักลายจ่ายสูงอะแต่พอ player lock ไปเล่น space ตรงนี้แทนกลายเป็นว่าตัวมันโล่งไปเลยเว้ยเนี่ยดูดิพอรับบอลเสร็จจะทำอะไรก็ได้เว้ย เนี่ยปั่นยัดเข้าไปเลยโอ้โหช็อตนี้ต้องชมจริงว่ะการรู้จักตัวรู้จัก limit นักเตะโคตรสำคัญเอเมเล่เนี่ยเดี๋ยวมาดูช็อตต่อไปเนี่ยอันนี้ดูไฮไลท์เหมือนเดิมโอ้โหดูดิจังหวะ player lock นี่ช่วยให้แบบมีพื้นที่เยอะแล้วช็อตต่อไปเนี่ยอันนี้คือข้อเสียของหลายๆคนด้วยที่ชอบเสียตอน kick off เว้ย เนี่ยตัดมาอีกทีโอ้โหแป๊บเดียวอ่ะห่างประมาณไม่ถึง30วิอ่ะเสียอีกลูกแล้วเว้ยคือลูกนี้คือแบบพลาดเพราะ kick off ล้วนเลยอันนี้คือข้อเสียที่ใครๆก็เป็นเว้ยมันจะรู้สึกแบบโอ้อะไรวะเพิ่งนำได้อย่างเหนื่อยแล้วก็โดนอย่างง่ายเนี่ยอันนี้เป็นทุกคนเว้ย เนี่ยโดนปีหน้าเล่นตามช่องโอ้โหแล้วเปลี่ยนเสายิงโลดีเว่นเข้าไปปีหน้าไม่เหลือว่ะ ต่อไปเนี่ยมาดูช็อตในเย็นบ้างโดนจี้มาแล้วเอเมเล่จี้ช่องแคบจ่ายโอ้แต่ยิงหน้าโลดีเว่นแล้วได้เตะมุมทำไงเล่นสั้นดิเพราะว่าช่วงต่อเวลาเนี่ยการที่เราเสียบอลจากเตะมุมมันอันตรายมากเลยเว้ยถ้าเปิดสุ่ม4สุ่ม5ไปอะ เล่นสั้นแล้วออกมา reset ก่อนเนี่ยเพื่อให้อย่างน้อยเสียบอลแล้วยังเซตตัวได้เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆหาตัว reset มีหรือเปล่า อ้าวแล้วมาตาม pattern ว่ะ โอ้สวยมากเลยเว้ยเดี๋ยวย้อนดูใหม่ โอ้ลูกนี้คือแบบเดี๋ยวดูตั้งแต่ corner เลยเนี่ย corner เล่นสั้นไว้ เล่นสั้นแล้วโฮบอลอย่าเพิ่งเล่นจังหวะยัดเข้าไปในกรอบอะไม่งั้นเสี่ยงเว้ยเสี่ยงโดนสวนมากออกมา reset ก่อนให้กองหลังเรากลับไปเป็น shape ที่มันควรจะเป็นเนี่ยแล้วออกมา reset ได้ตาม pattern เลยเว้ยมองหา CM ตัวสอดมีตัวซ้ายเชื่อม จ่าย extra pass แต่ว่าผมว่าจริงๆโดซารี่เริ่มคุมหลังไม่นิ่งเลยเว้ยจริงๆลูกนี้กันได้จะเสียดายแต่ตอนนี้เอเมเล่นำ 8-7 แล้วถ้าได้ลูกแทบจบเลยเว้ย ต่อไปเนี่ยเรามาดูไฮไลท์สุดท้ายกันบ้างดีกว่าจังหวะนี้คือจังหวะที่ เราต้องฝังแล้วแหละถ้านำหนึ่งลูกยังไม่พอเว้ยเวลามันครึ่งละ9นาทีด้วยยิง FC Pro หมดเนี้ย เนี่ยดึงมาค่อยๆเล่นเล่นตามช่องไปเรื่อยๆอุ้ย ใจถึงจริงว่ะ ใช้ตัวน่าจะเป็นตัวที่เซตเป็น deep lying มั้งตัวไคเซโดอ่ะไม่ก็โฮดิ้งอ่ะมันค่อนข้างดูยากนิดนึงแต่ว่าไม่เข้าไปในกรอบแน่นอนเวท2โลเนี่ยมันก็เลยดูยากหน่อยแต่ไคเซโดเนี่ยใช้ power shot คุ้มมากเลยเว้ย ต่อมาเรื่อยๆจังหวะนี้คือแบบไม่ต้องคิดเลยอะผมว่าเอาจริงเอมิเล่เริ่มสบายใจแล้วแล้วก็อาจจะมีความกล้าเล่นมากขึ้นเพราะว่าเอาจริงแทบไม่เห็นใคร power shot เลยจังหวะนี้ต้องชื่นชมเลย แต่อันนี้แหละช็อตท้ายจริงๆแล้วให้ดูวิธีการปิดเกมของนักแข่งดีกว่าเอมิเล่เสื้อดำนะอย่าลืมเนี่ยเวลาเล่นนาทีท้ายเนี่ยพยายามแบบโอเคดึงจังหวะไว้จะมีการ player lock ในการเชื่อมหลอกก็ได้จะหลอกให้เขาแบบโอเคไปข้างหน้านะแล้วเปลี่ยนใจเนี่ยเห็นปะ เราเล่นอย่างนี้ได้เว้ย เนี่ยเชื่อมตรงกลางมีตรงปีก พยายามไม่รีบกลับไปบนใหม่เนี่ยคือการคุมเกมเว้ยไม่ใช่ถ่วงเวลานะเว้ย อันนี้คือการคุมเกมจริงๆอ่ะเนี่ยยกไปปิดกล่องได้หรือเปล่าปีหน้าได้มงโหเสียดายมงเบาไปแต่เนี่ยเวลานักแข่งปิดเกมก็ประมาณนี้เลยก็จบเกมนะ9-7 ยิงกันยับแต่ว่าต้องชื่นชมเอมิเล่ตรงที่โดนนำ 5-1 ก่อนแล้วกลับมาได้เนี่ยโอ้โหเอมิเล่ก็คือเอมิเล่จริงๆเว้ยใครก็เอาไม่ลงอ่ะโอเคคลิปก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการวิเคราะห์เอมิเล่ยูมาเจอ MS Dossary ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบาย